สวัสดีค่ะ บันทึกรายการค้า วันที่ 4 มกราคม ขายสด ยามาฮ่าฟีโน่ เป็นเงินสด คันละ 46,000 บาท จำนวน 1 คัน ให้กับบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง SR 0001/00001 ค่ะ เข้าที่โปรแกรมนะคะ เข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิก Workflow ค่ะ คลิกที่ Invoice สินค้า เลือก 1.1 ขายสดค่ะ คลิกโอเค กด F3 เพิ่มค่ะ ช่องเลขที่พิมพ์ 00001 ระบบจะรันเลขที่อ้างอิงให้เลยนะคะ วันที่เอกสารใส่ 040158 ค่ะ ช่องลูกค้ารหัสใส่จุดแล้ว Enter นะคะ เลือก C-02 บริษัท TQM ค่ะ ช่องตัว T ใส่ 1 นะคะ รหัสใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ เลือก E-02 ค่ะ Yamaha Fino นะคะ ใส่จำนวน 1 คันค่ะ คลิกโอเค กด F10 บันทึกค่ะ กด No นะคะ ไม่พิมพ์ค่ะ สำหรับรายการค้าวันที่ 4 มกราคม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กด Escape ออกเลยค่ะ Cancel เลยค่ะ